สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC มายูสคานะ วันนี้ก็ กลับมาเจอแล้วนะฮะกับผมกันที่เดิมนะฮะวันนี้ผมมีรถเก๋งซีดานนะระดับ CEO มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ อีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้เลยนะครับ เป็นตัว รุ่นนะครับ Toyota Camry 2.0G นะครับ เป็นปี 2012 นะครับ นี่เป็นรถบ้านด้วยนะฮะแล้วก็ราคาน่าฟังมากนะครับ ปี 12 มือเดียวนะครับ รถสวยๆนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเลยนะฮะคันนี้ ราคาถูกสุดในตลาดนะฮะราคาเราเปิดขายอยู่ที่ 300,000นะครับ95,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะ395,000 บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะฮะยอดจัดอะล้นๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้เลยนะฮะที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว Camry นะฮะโฉมปี 12 นี้นะครับรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อยนะครับ <coughs> สำหรับคันนี้จะเป็นตัวท็อปของเครื่อง 2.0 นะครับ นะเป็นตัวเครื่องเบนซินล้วนๆนะครับ ไม่มีการดมแก๊สมาแน่นอนนะครับ ไฟหน้าจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ากระจังหน้าก็จะได้เป็น สีโครเมียมนะดูหรูหราเลยนะครับ ตัวรถสีบรอนซ์นะฮะ นี่แล้วก็ในส่วนตัวล้อยางนะครับคันนี้ ได้เป็นยางนะครับ ปี 2020 นะฮะยางปี 2020 นะครับไซส์ยางล้อแม็กจะได้เป็นล้อแม็กขอบ 16 นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวเครื่องยนต์ VVTi นะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้านะครับกุญแจก็จะเป็นรีโมทนะครับ3ปุ่มนะครับ นี่เลยส่วนตัวรถดิสเบรก4ล้อ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบทับทิม LED แล้วนะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้นะครับอ๋อยางคันนี้นะฮะจะเป็นตัว CD ยังไม่มีแบบ Navigator ยังไม่มีกล้องถอยหลังนะครับ นี่เลยราคาแบบน่าคบจริงๆนะฮะโลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ สวยๆเลยนะฮะสามารถเข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยนะครับ นะรถจอดอยู่ที่ เสรีไทย 64 นะครับ เปิดบริการทุกวันเลยเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในนะครับ คันนี้นะครับภายในก็ดูหรูหราเลยนะฮะสไตล์แบบรถระดับผู้บริหารนะครับ ก็จะได้เป็นสีดำตัดกับสีครีมนะครับ มีลายไม้นะครับตรงนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้ง4บานนะครับ มีที่พักแขนมาให้เรียบร้อยนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีครีมนะครับ มีแอร์มาให้ด้วย มีม่านมาให้ด้านหลังนะครับ รายละเอียดภายในค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ นี่นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ นี่ multifunction มีแอร์จะเป็นแอร์ dual นะครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ เครื่องเสียงนะครับ ชุดจากโรงงานเลยนะครับผมนี่นะครับ ใครสนใจนะฮะทักทายนะครับสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดได้เลยนะฮะ นี่นะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นกระจกไฟฟ้าออโต้4บานนะครับ เป็นเบาะไฟฟ้านะครับคู่หน้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับรายละเอียดตัวน็อตเนิร์ดต่างๆไม่มีขยับเลยเดิมๆนะครับ นี่นะฮะน็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะครับ แล้วก็นี่ในส่วนตัวเรือนไมล์นะครับไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ 26,406 กิโลนะครับ สวยๆเลยนะฮะ นี่นะครับผม ใครที่แบบอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับ นะติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวไปพาไปดูห้องเครื่องนะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องเบนซินนะฮะ 2.0 ลิตรนะครับ 2.0 ลิตรนะฮะตัวนี้ นะครับก็สำหรับ Camry เนี่ยเขาจะติดโช้คค้ำมาให้จากโรงงานเลยนะฮะเพื่อนนะครับน็อตนะครับไม่มีขยับเลยนะฮะ นี่นะฮะน็อตเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมนะครับนะ mark โรงงานอยู่ครบนะครับเบรก ABS นะครับ นะตัวห้องเครื่องเนี่ยแห้งสนิทเลยนะครับไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเลยนะครับ การันตีได้เลยนะครับในส่วนตัวแบตก็ใหม่นะครับ นะถ้า นะครับลูกค้าเข้ามาดูรถนะครับมาทดลองขับกันก่อนได้เลยนะครับเราเปิดทุกวันนะครับเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรมาหาผมได้เลยที่เบอร์ 0843848404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์ดีได้เลยนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับกับเจ้าตัว Toyota Camry 2.0G นะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นตัว CD นะครับปี 2012 ไมล์ใช้งานไปที่ 26,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับราคาขายอยู่ที่ 395,000 บาทนะครับใครสนใจสามารถจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของผมให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ